สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ พ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ ทางช่องยูทูบค้อหวานสตูดิโอ แฟนเพจเฟซบุ๊กผู้จัดการนาแชนแนลนะฮะ บรรยากาศของไร่มันสำปะหลังอีกคือเก่าคือหลังเหมือนเดิมครับ มื้อนี้มาพ้อกัน มื้อนี้ผมสิเว้าถึงเทคนิคการปรับฝานและการขุดมันหรือการไถมันขั้นเทพนะครับ ตามแบบฉบับของหนุ่มค้อหวานนะฮะ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเอามันนะครับ อันดับแรกก่อนที่เฮาจะลงแปลงไปไถนะครับ เฮามาเบิ่งกันก่อนว่าการปรับฝานนั้นหนุ่มค้อหวานปรับฝานไถมันแบบใดแน่ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ นี่คือเทคนิคการปรับฝานของหนุ่มค้อหวานนะครับ เพื่อให้ไถมันขึ้นมามันฟูนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ผู้มาเก็บเก็บมันง่ายนะครับ ไปเบิ่งที่แขนเลยครับ แขนของหางรถไถข้างขวานะครับ หนุ่มค้อหวานจะปรับให้ต่ำกว่าข้างซ้ายนะครับ ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าหลาย ถือว่าปรับลงไปจนสุดพุ้นละครับ สำหรับแขนข้างขวานะครับ จนจะสุดเกลียวปรับเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือแขนกลางนะครับ แขนกลางก็ปรับให้เข้าจำ แล้วก็ใส่ในฮูข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะให้หางยกขึ้นและฝานอยู่ในลักษณะที่เป็นลักษณะค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ อันนี้จะซ่อยให้มันเวลาเฮาไถขึ้นนะครับ มันฟูขึ้นทั้งร่อง ผู้มาเก็บเพิ่นก็เก็บง่ายนะครับ บ่ได้ขุด บ่ได้กลน แล้วก็บ่ได้นำหัวมันหลาย อันนี้เป็นเทคนิคการปรับฝานของหนุ่มค้อหวานเองนะครับ ซึ่งคิดค้น แล้วก็แสวงหาวิธีการที่คาดว่ามันจะดีนั่นแหละครับ มาสู่พี่น้องเบิ่งอีกจั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่เฮาเคยเฮ็ดเคยทำมา ในลักษณะของการตั้งของฝานนะครับ อยู่ที่ประมาณ 45 องศานะครับ 45 องศาเห็นจะได้นะครับ พอดีเลยส่ำนี้นะครับ อันนี้คือระยะงุ้มหงายของใบฝานนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ระยะเทของฝานนะครับ ระยะเทนะ เพื่อที่จะให้มันนี่ มันจะไถแล้วก็สาดขี้ดินออกด้านข้างฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือเนาะ อันนี้เฮ็ดให้มันฟูขึ้น เวลาที่เพิ่นมาเก็บเพิ่นก็เก็บง่ายนะครับ เป็นที่พึงพอใจของทีมงานนะครับ ลักษณะฝานก็จะอยู่แบบนี้ครับ แขนข้างขวา แขนข้างขวาจะอยู่ต่ำกว่าฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็มีลักษณะก้มเงยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 45 องศานะครับ 45 องศา ลักษณะของการก้มเงยของใบฝานนะครับ ที่เฮาปรับฝานแล้วครับ อันดับต่อไป อันดับแรกนะครับ เฮาก็ไถส่วนที่เป็นร่องที่เป็นหัวส้นก่อนนะครับ เพื่อเวลาที่เฮามากลับรถนะครับ มันจะบ่ได้เหยียบหัวมัน มันสิไถออกก่อนนะครับ มันก็จะบ่หักบ่เสียหายกับผลผลิตของเฮา นี่แหละครับ ถ้าปรับฝานได้คือหนุ่มค้อหวานว่าครับ เวลาเฮาขุดมันหรือไถมันครับ มันจะมีหัว มันฟ่งขึ้นมาอยู่เทิงๆเลยนะครับพี่น้องครับ มันก็จะสะดวกสบายยามเฮาเก็บครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นมาเก็บ เพิ่นก็สิบ่ได้จ่มว่า โอ้ คือดึงยากแท้ คือไถจมแท้นะครับ อันนี้ถ้าเฮาปรับฝานได้พอดีมันจะเป็นแนวนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่มันจะหัวขึ้นมาฟูอยู่ด้านบนเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดอีหลีนะครับ เทคนิคการปรับฝานของหนุ่มค้อหวานนะฮะ ในการปรับฝานขุดมันขั้นเทพ <laughs> อันนี้ยกย่องกับของเด้ บ่ธรรมดาเด้ครับ นี่ครับ หลังจากที่เฮาไถแล้ว เฮาเก็บส่วนนี้ออกครับ ที่นี่ ส่วนที่เป็นหัวร่องครับ
One, two, three, four.
หลังจากที่เฮาเก็บหัวร่องออกนะครับ เพื่อบ่ให้รถมาเหยียบเวลาที่เฮากลับรถนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็เดินร่องยาวเลยครับ บาดนี้สุดยาวสุดเร็วเลยครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคนะครับในการเปิดหัวร่องออกก่อนนะครับ เพื่อเวลาเฮามากลับรถ มันจะบ่ได้เหยียบหัวมันของเฮานะครับ พี่น้องครับ คือเทคนิคครับการไถมัน การปรับแต่งฝานนี่ครับ นี่ หัวบักใหญ่ หัวบักใหญ่นะฮะก็ไม่ขาด เป็นเทคนิคการปรับฝานขุดมันในแบบฉบับของผมเองนะครับ อาจจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ของพี่ของน้องนะครับ ผมก็บ่ฮู้บ่ทราบคือกันเนาะ ถือว่าวิธีการที่ผมเฮ็ดเอามาแชร์เอามาแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกร เอามาแชร์มาแบ่งปันให้ผู้ที่กำลังหาช่องทางหรือหาวิธีการอยู่ บางคนบางท่านอาจสิบ่ฮู้นะครับ แต่สำหรับท่านที่ฮู้แล้วก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์นำกันสำหรับท่านที่ฮู้แล้ว ท่านที่บ่ฮู้ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการทำงานในการปลูกมันสำปะหลัง ในการขุดมันสำปะหลังนะครับสำหรับวันนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสบายดี สวัสดีครับพี่น้องครับ